ครับ สบายดีครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามมื้อเช้านะครับพี่น้อง เวลาประมาณ 6 โมงนะครับตอนนี้นะครับ ยามมื้อเช้าอากาศก็สิ ทางหลังผมเนี่ยก็จะเป็นมีเมฆนะครับ บ่หนาปานใดนะครับพี่น้อง อันจากเมื่อคืนนี้ก็มีฝนตกแล้วก็มีลมแฮงนะครับพี่น้อง แต่มันก็ตกมาเพียงแวบเดียวนะครับพี่น้อง บ่ถึง 10 นาทีมันก็หยุดนะครับ ผมก็เลยมาเลาะเบิ่งบริเวณนาที่ยังบ่มีน้ำ ที่ยังบ่ทันได้ดำนี่นะครับ ซึ่งมันก็มีอยู่ประมาณไร่เคิ่งครับท่านผู้ชมครับ ทางหลังนี่ประมาณไร่เคิ่งนะครับ ตอนที่ผมไถไว้มันก็ใช้เวลานานแล้วนะพี่น้อง บริเวณที่ไถบริเวณนี้นะครับ หญ้าจะมีเยอะมากนะครับ บริเวณแปลงนานะครับ ในคันแทนาก็หญ้าหลายนะครับพี่น้องนะครับ ยังเหลืออยู่ส่ำนี้นะครับ นาที่ผมสิดำนะครับ เป็นข้าวอีหยัง ข้าวเหนียวเตี้ยนะครับ เป็นข้าวไว้สำหรับกินเองเนาะพี่น้อง บ่แม่นข้าวเจ้านะครับ ยังน้อยเดียว ฝนก็ตกมาซุมื้อนะครับ แต่มันหาตกบ่แฮงนะครับพี่น้องนะครับ อันช่วงพยากรณ์อากาศ 7 วันช่วงนี้เนาะ ประมาณวันที่เท่าไหร่ มื้อนี้วันที่ 23 ถึงช่วงนี้นะครับ ประมาณ 7 มื้อนะครับ เท่าที่ผมดูจากกรมอุตุนิยมวิทยาเนาะ พยากรณ์อากาศเพิ่นได้คาดหมายสภาพอากาศไว้นะครับ ก็สิมีฝนค่อนข้างหนักนะครับ แล้วก็หนักมากเป็นบางแห่งนะครับ แต่ว่าบริเวณที่ผมอยู่นี่เนาะ เป็นอำเภอป่าปาก จังหวัดนครพนมนี่ก็ตกคือกันนะครับ แต่ว่าสภาพโดยทั่วไปเนาะ เพิ่นก็บอกว่าประมาณ 60-70% ของพื้นที่นะครับ อันนี้คือสภาพทั่วไปเด้อพี่น้อง อันบ่แม่นเฉพาะเจาะจงว่าอำเภอป่าปากนะครับ สภาพโดยทั่วไปของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ แต่มันก็สิมีบริเวณที่ฝนตกหนักๆ แรงๆ ก็มีนะครับ อย่างในช่วงที่ผ่านๆ มาก็ บริเวณแถวหมู่บ้านผมนี่ก็ฝนตกช่วงนั้นก็หนักนะครับ น้ำออกแก่งนะครับพี่น้อง มันก็คงจะเป็นสภาพนั้นนะครับ อันนี้ก็ 60-70% ของพื้นที่ก็โดยรวมก็คือ มันก็จะมีพื้นที่ที่มันตกหนักๆ แล้วก็ตกเบาๆ อย่างที่ผมยืนอยู่ตอนนี้นะครับ อันนี้ก็ตกเบานะครับพี่น้อง บ่หนักนะครับ แต่ถ้าหากมันตกมาซ้ำกันหลายๆ เทื่อก็มีน้ำคือกันนะครับพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้บ่มีนะครับ อันพยากรณ์อากาศนี่นะครับ ผมก็เคยนำเสนอท่านผู้ชมไปแล้วนะครับ เมื่อช่วงต้นๆ ฤดูฝนเนาะ ช่วงนั้นนะครับก็จะมีข่าวคราวที่ไม่ใช่ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ เป็นข่าวคราวจากอันช่องยูทูบเฮานี่แหละนะครับพี่น้อง อันนี้เพิ่นก็คงจะต้องการยอดวิวเนาะ เพิ่นก็พยายามเว้า พยายามคุยในเรื่องของฝนฟ้าอากาศ ว่ามันสิหนักหม่องหั้น มันสิหนักหม่องนี้นะครับ ก็สุดท้ายมาเวลาเฮากดเข้าไปเบิ่งในคลิปของเพิ่นก็บ่มีหยังนะครับพี่น้อง มันก็มีข่าวของพยากรณ์อากาศคือเก่านะครับ อันนี้ก็คงจะเป็นเทคนิคในการทำยอดวิวเนาะพี่น้อง เฮาก็บ่ต้องไปอีหยังมากมายนะครับ เฮาก็ต้องเบิ่งตามความคาดหมายของกรมอุตุนิยมวิทยาเป็นหลักไว้นะครับ ถ้าหากว่าเข้าไปเบิ่งตามช่องยูทูบต่างๆ ก็บ่เป็นหยังนะครับพี่น้อง ก็เป็นการสนับสนุนกันนะครับ สนับสนุนยอดวิวให้เขา ก็ไม่ว่าอะไรนะครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าหลักๆก็คือดูจากกรมอุตุนิยมวิทยาเป็นหลักนะครับ เราก็จะทราบในวันข้างหน้าเนาะว่าจะมีฝนหรือไม่มีนะครับ ก็พอเบิ่งได้อยู่นะครับพี่น้อง อย่างผมก็ในช่วงนี้ผมก็พยายามไปใช้เวลาตรงนี้นะครับ ไปกำจัดวัชพืชในไร่อ้อยก็ไหวอยู่นะครับพี่น้อง ก็อาศัยเบิ่งฝนฟ้าอากาศทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ เพราะว่าการกำจัดวัชพืชนั้นนะครับ ถ้าฝนตกก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับ แต่ถ้าฝนไม่ตกก็โอเคอยู่นะครับ อันนี้ก็ต้องดูนะครับ สภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาเป็นหลักอย่างที่ผมเรียนไปนะครับ ซ้ำๆหลายครั้งนะครับ ในมื้อนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ตามรับชมมาโดยตลอดนะครับ ในคลิปนี้ก็คงจะเรียนท่านผู้ชมมาที่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง มีความสุข เจริญสุขทุกคนเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ